มาแล้วค่ะ ตัวตึงทาโร่ <laughs> ตาจะบอกว่าเมื่อเช้าเนี้ย ตามีคลิปแล้ว แต่ว่า ติดตรวจสอบนะคะ เพราะว่าตาลงคลิป ว่าแอบส่องนะ แอบส่องมารวย <laughs> แล้ว YouTube ไม่ให้ผ่านนะคะ น่าจะมีคำว่าแอบดูหรือแอบส่องอะไรประมาณนี้แหละ เขาก็เลยเอาไปตรวจสอบนะ ทั้งๆที่ ก็เห็นอยู่นะ ว่าตาลงเรื่องแมวนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยเขาตรวจสอบไป ตาก็เลย เอาคลิปสั้นๆของมารวยมาลงให้นะคะ นี่คือตัวตุง ตัวตุงว่ะ ตัวตึงทาโร่นะ อืม อ่ะ ให้เขากินไป เนี่ยนะคะ เวลาเขาอยู่ข้างล่างกับตาเขาก็ได้กินนะ ตานั่งทำงานอยู่ข้างล่างนี่เขาก็จะ ก็จะอยู่กับตานี่แหละ ไม่ได้ไปไหนนะ ก็จะเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านเนี่ย เนี่ย จะเดินไปเรื่อย นะคะ เดินไปทั่ว อะไรอย่างเงี้ย อืม เอ้ย อิ <laughs> มันเคี้ยว
หนองราชวัตร หนองราชวัตรนี่ยังไม่ถึงบ้านพ่อหรือคนละทางกัน
อ่ะ
คนละทาง
อ่ะสิ อืม
หนองราชวัตรนี่ไปทางไหน
อ่ะ
ทางสามชุกนี่เหรอทางนี้เหรอู
เร็ว หน
ไปทางน้องเทาๆ
ทิม อ่ะ
ทางบ้านไอ้อ้อเหรอ
ไหน
เหรอบ้านพิวัตรเหรอ
คนละ มันคนละใต้เลย ที่บ้านวิวัฒน์มัน ไปทางต้องจะใส่
หนอง บ้านพิวัตรไม่ใช่หนองกระเดาเหรอ
อืม
หนองอะไรบ้านพิวัตรอะ
น้องเกด
หนองเกตเออ
อืม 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 ใครจะหนอง ใครจะอะไรเราก็ไม่รู้ เราเล่นกับมาด้วย
ที่ที่เราไปเผาเหรอ
<laughs> แจ้งข่าวกันมาเท่านั้นนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยตาลงไปประมาณ
วัดดอนสูงเมื่อก่อนเคย
เก้านาทีกว่าๆเนาะ เราไปติดตรวจสอบนะ ก็เดี๋ยวเอาภาพสั้นๆของมารวยมาลงให้ก่อนนะคะ แค่นี้แหละ